เวลาจะต้องไปรักษารากฟัน หมอ X-ray หลายครั้งจังเลยครับ แล้วมันจะไม่อันตรายเหรอครับ เป็นคำถามมาจาก YouTube Channel หมอฟันลงจอจากน้องคนหนึ่งนะคะ ที่คงไปรักษารากฟันมาแล้วก็โดน X-ray ไปหลายฟิล์มนะคะ ซึ่งเป็นขั้นตอนปกติของการรักษารากฟันที่ต้องใช้อยู่แล้วค่ะ วันนี้หมอเจจะมาแจ้งให้ฟังสำหรับคนที่ยังกลัว X-ray ฟันอยู่นะคะ มันอันตรายไหม เทียบความอันตรายยังไงดี แล้วทำไมหมอจะต้อง X-ray กันหลายๆ ครั้งด้วย วันนี้มาแจ้งให้ฟังกันค่ะ เวลาที่เราจะต้องรักษารากฟันกันนะคะ ก็มักจะเป็นเพราะว่ามีการติดเชื้อเข้าไปในโพรงประสาทของฟัน จากข้างในโพรงประสาทฟันก็ลงไปที่กระดูกบริเวณปลายรากฟันนะคะ ทีนี้คุณหมอที่จะรักษารากก็ต้องเข้าไปทำความสะอาดข้างในคลองรากอันนั้น คุณหมอก็อยากจะเห็นด้วยว่าจริงๆแล้วรากของคนไข้มันเป็นยังไง มันตรงๆ หรือว่ามันโค้งๆ หรือว่าปลายรากของคนไข้ติดเชื้อมากน้อยแค่ไหน แล้วอยากจะรู้ว่าก่อนทำกับหลังทำเนี่ยมันจะแตกต่างยังไง ความยาวรากคนไข้เท่าไหร่ มือที่เราลองลงไปมันลงไปถึงในสุดของรากฟันหรือยัง แล้วเราอุดยาได้เต็มไหมโห ทั้งหลายเหล่านี้ค่ะ คุณหมออยากจะมองเห็นและทำให้ผลมันออกมาได้ดีที่สุดนะคะ แต่ว่าคลองรากฟันที่คุณหมอจะต้องเข้าไปทำความสะอาดและอุดยาไว้ข้างในเนี่ยมันอยู่ข้างในรากฟันของเรา และรากฟันของเราก็อยู่ข้างในกระดูกเบ้าฟันของเราอีกที ซึ่งมันถูกครอบเอาไว้ข้างนอกด้วยเหงือกของเราอีกชั้นหนึ่ง คุณหมอมองเห็นอะไรไหมคะ มองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ ถึงจะมีเครื่องมือที่ช่วยวัดความยาวรากอะไรต่างๆ การมองเห็นได้ชัดเจนก็ยังเป็นอะไรที่ควรที่จะทำเพื่อที่จะได้ผลการรักษาที่ดีที่สุดนั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้าเราใช้รังสีบ่อยๆ มันจะไม่อันตรายเหรอคะ ทราบไหมคะว่าโดยปกติแล้วเราใช้ชีวิตประจำวันทั่วไปเราก็ได้รับรังสีจากธรรมชาติกันอยู่แล้วนะคะ อย่างเช่นเดินไปเจอแสงแดดเราก็รับรังสีคอสมิกมาจากดวงอาทิตย์ ทีนี้รังสีนั้นนะคะมันเป็นอันตรายไหม ถ้ามันไม่มากเกินไปมันก็ไม่อันตรายเนาะ แต่ถ้าเกิดว่ามันมากเกินไปเอาแค่ UVB เหอะ ถ้าเกิดว่าเรารับมามากเกินไป ผิวเราก็เหี่ยวแก่กว่าวัยจริงไหมคะ มาดูรังสี X กันบ้างว่ามันก่ออันตรายได้ไหม รังสี X สามารถก่อให้เกิดอันตรายกับเซลล์ของสิ่งมีชีวิตได้ค่ะ เมื่อได้รับในปริมาณสูง หรือได้รับอย่างต่อเนื่อง การตรวจด้วยรังสีใดๆจึงจะทำต่อเมื่อมีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์เท่านั้นค่ะ เวลาที่หมอจะดูว่ามันควรที่จะตรวจไหม หมอก็จะเวทน้ำหนักว่าคนไข้จะต้องได้รับประโยชน์จากการรับรังสีครั้งนั้นๆเนี่ย มาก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 กว่าความเสี่ยงที่จะต้องได้รับค่ะ สมมุติว่าเรามีปัญหาทางเดินหายใจ แล้วคุณหมออยากจะเห็นมากเลยว่าความผิดปกติในปอดของเราเนี่ยมันมากแค่ไหนแล้วคุณหมอจะได้จ่ายยาถูก คุณหมอจะได้ให้การรักษาที่เหมาะสม แต่คุณหมอมองไม่เห็นปอดของเราเนี่ยคะ เห็นแค่อาการภายนอก คุณหมอก็จะสั่ง X-ray ปอดเพื่อจะดูว่าความผิดปกตินั้นมันไปถึงไหนแล้ว ในการ X-ray ปอด1ครั้งเนี่ยร่างกายจะได้รับรังสี 0.1 มิลลิซีเวิร์ต ความเสี่ยงที่ 0.1 มิลลิซีเวิร์ตเนี่ยจะทำให้เกิดมะเร็งชนิดร้ายแรงขึ้นกับร่างกายเราเนี่ยมันเสี่ยงแค่ไหน ในคนปกติอะค่ะ มีโอกาสการเกิดมะเร็งอยู่แล้วเนี่ยในผู้หญิงมีโอกาสเกิด 138 คนในแสนคน ส่วนผู้ชายมีโอกาสเกิด 156 คนใน 100,000 คน แต่การ X-ray ปอดแต่ละครั้ง สร้างความเสี่ยงให้เราเกิดมะเร็งชนิดร้ายแรงขึ้นมาในร่างกายได้ 1 ในล้านถึงมากที่สุดคือแค่ 1 ในแสนคนเท่านั้นเอง ก็คือความเสี่ยงน้อยกว่าที่จะเกิดได้ปกติเป็นร้อยร้อยเท่าเลยนะคะ ดูความเสี่ยงของการ X-ray ปอดไปแล้ว มาดูความเสี่ยงของการ X-ray ฟันกันบ้างค่ะ ในคลิปนี้หมอจะพูดถึง X-ray ฟันฟิล์มเล็กที่เราใส่ไปในช่องปากนะคะ เพราะว่าในการรักษารากฟันเนี่ยเราจะใช้ฟิล์มเล็กชนิดนี้ค่ะ เพื่อที่จะดูรายละเอียดของฟันแต่ละซี่ลงไปเลยค่ะ X-ray ฟิล์มเล็กในช่องปากแต่ละครั้ง ร่างกายจะได้รับรังสี 0.001 มิลลิซีเวิร์ต พูดง่ายๆว่าเราจะต้อง X-ray ฟัน 100 ครั้ง เราถึงจะได้รับรังสีเท่ากับการ X-ray ปอด 1 ครั้งค่ะ ทีนี้มาดูกันว่า 0.001 มิลลิซีเวิร์ตเนี่ยมีความเสี่ยงกับการทำให้เกิดมะเร็งแค่ไหนนะคะ หมอเทียบค่า X-ray ฟันกับการ X-ray แขนขานะคะ เพราะว่าร่างกายได้รับรังสีปริมาณเท่าๆกัน ค่าความเสี่ยงที่ได้รับเมื่อเรา X-ray แขนขา 0.001 มิลลิซีเวิร์ตเนี่ยเขาจัดอยู่ในระดับเสี่ยงน้อยมากๆ นั่นก็คือโอกาสเกิดมะเร็งชนิดร้ายแรงน้อยกว่า 1 คนในล้านคนค่ะ มาดูค่าปริมาณรังสีที่ทำให้เราเกิดอาการเฉียบพลันได้ใน 1 วันกันค่ะ ปริมาณ 0 ถึง 250 มิลลิซีเวิร์ตเนี่ยก็จะยังไม่มีอาการอะไรเลยนะคะ แต่ตั้งแต่ 250 มิลลิซีเวิร์ตขึ้นไปถึง 1,000 มิลลิซีเวิร์ตเนี่ยเราจะเริ่มมีอาการวิงเวียนศีรษะได้ โอกาสที่จะทำให้เกิดอาการเฉียบพลันจากการ X-ray ฟันได้ หมอจะต้องทำการ X-ray ถึง 250,000 ฟิล์ม ภายใน 1 วันค่ะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเวลาหมอจะรักษารากฟัน มันก็มี step หลักๆ อยู่แค่ไม่กี่ step นะคะ ตอนเริ่มต้นหมอก็อยากเช็คดูว่ารากเป็นยังไงใช่ไหมแล้วก็การติดเชื้อมันมากแค่ไหนจะได้เอาไว้เทียบหลังรักษาเนาะแล้วก็หมอจะต้องวัดความยาวรากฟัน วัดตัวเครื่องมือว่าลงไปได้ถึงหรือเปล่าหมอจะต้องดูว่าอุดได้ดีหรือเปล่า แล้วหลังทำหมอก็อาจจะต้อง follow up นิดนึง ดังนั้นขั้นตอนแบบโดยคร่าวๆอะค่ะ หมอก็อาจจะ X-ray กันแค่ 5 ฟิล์มหรืออาจจะมากกว่านั้นนิดหน่อยถ้าหมออาจจะอยากดูมุมอื่นๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหมอไม่ได้ X-ray รัวๆในวันเดียวด้วยค่ะ คนไข้หลายๆคนที่ต้องตรวจช่องปากเพื่อที่จะวางแผนฟันปลอมบางทีหมอจะต้องตรวจฟันที่เหลือทั้งหมด หมอยังอาจจะ X-ray เยอะกว่านั้นอีกนะ ดังนั้นหมอจึงกล้าที่จะพูดได้เลยว่าเอกซเรย์ฟันเถอะเวลาที่รักษารากฟันน่ะมันไม่น่ากลัวหรอก เพราะว่าเทียบกับความเสี่ยงที่คนไข้ได้รับแล้วอ่ะคนไข้จะได้รับประโยชน์มากสุดๆเลยจากการรักษาที่ได้ประสิทธิภาพนะคะ เมื่อหมอ X-ray ยังไงก็ตามนะคะ ไม่ได้รับรังสีหรือได้รับรังสีน้อยก็ย่อมดีกว่ารับรังสีอยู่แล้วจริงไหม ดังนั้นเรามีวิธีการที่จะให้ทั้งตัวเรา แล้วก็เจ้าหน้าที่หรือว่าคุณหมอที่มาช่วย X-ray ให้เราเนี่ยรับรังสีกันได้น้อยที่สุดนะคะ นอกจากมาตรการที่หมอทำกันอยู่แล้ว อย่างเช่นใส่เสื้อตะกั่วอะไรให้คนไข้ นั่นก็คือเวลาจะ X-ray นะคะ ให้พยายามหาที่ support ให้ตัวเรานิ่งที่สุดค่ะ ปกติเก้าอี้ X-ray ก็จะมีพนักพิงเนาะให้เราพิงพนักให้แนบเลย แล้วก็หัวถ้ามีพนักพิงก็พิงไปให้แนบด้วยค่ะ เวลาที่ X-ray หน้าเราจะได้นิ่งๆนะคะ อย่างที่สองคือเวลาที่เรากัดฟิล์ม X-ray นะ ถ้าเกิดว่ากัดลงมามันโดนปุ่มกระดูกโดนอะไรเงี้ยเจ็บอะบอกเจ้าหน้าที่เลยนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยพยายามอดทนกัดปุ๊บแล้วฟิล์มก็สั่นๆๆๆอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ตอนที่ถ่ายปุ๊บบางทีมันเปลี่ยนตำแหน่งปื๊ดไปอย่างเงี้ยมันก็ใช้ไม่ได้ต้องถ่ายใหม่เนาะ อีกข้อนึงก็เรื่องสั่นเนี่ยแหละค่ะ บางทีขอบฟิล์มอะค่ะ มันกดข้างในปากเราบางตำแหน่ง แต่ว่าแค่กดไม่ถึงกับแทงทำให้เจ็บอย่างนั้นนะคะ ให้อดทนนิ่งๆกันแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนที่เราเอารังสีผ่านเพื่อให้ได้ภาพ X-ray ออกมา มันแค่ชั่วเสี้ยววินาทีเท่านั้นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ได้นิ่ง ภาพจะออกมาชัด แล้วก็ไม่ต้องถ่าย X-ray ใหม่ เพราะว่าคุณหมอก็จะดูและวินิจฉัยได้ค่ะ วันนี้ได้ความรู้เรื่องการ X-ray ฟันไปแล้ว ในการรักษารากฟันหรือแม้ในการตรวจวินิจฉัยอะไรต่างๆ ที่จะต้องใช้ฟิล์ม X-ray ฟันเนี่ยนะคะ ก็คงได้รู้กันแล้วว่าความเสี่ยงมันน้อยมากและประโยชน์ที่ได้รับมันสูงจริงๆ ดังนั้น หวังว่าดูคลิปนี้แล้วจะไม่กลัวการ X-ray ฟัน แล้วก็ X-ray ฟันกันได้อย่างสบายใจแล้วนะคะ หากสนใจข้อมูลดีๆ ที่สอนให้เข้าใจเพื่อที่จะดูแลตัวเองได้แบบนี้นะคะ ติดตามเราได้ที่แฟนเพจหมอฟันลงจอ และ YouTube Channel หมอฟันลงจอได้ค่ะ และยังสามารถไปคุยกับหมอนิดและหมอเจได้ในกลุ่มคลับฟันเด็กและกลุ่มคุยเรื่องฟันนะคะ มีปัญหาอะไรก็ติดต่อมาให้หมอช่วยให้คำปรึกษาได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลดีๆอะไรมาแชร์ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบายจ้า